สวัสดีครับ สวัสดีผม Armlenlor อุตรดิตถ์นะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับจะพามาดูแม็ก 16 นะครับลูกโม่นะฮะคลิปแดงนะครับ 16 ลูกโม่คลิปแดงนะครับผมแม็กกว้าง 8 นิ้วนะฮะขอบ 16 นะครับ มากับยาง Maxxis Bravo AT 980 นะฮะ ตัวนี้ดอกโอ้โหดอกยางชัดๆ เต็มๆนะครับ ชัดๆ เต็มๆกันไปเลยนะฮะ ดอกสวยนะครับ ดอกสวยทั้งชุดนะฮะ ตัวนี้สายลุยนะครับ ใส่รถกระบะยกสูงสายลุยนะฮะ หน้าฝนต้องโจรต้องโดนแล้วนะครับ ต้องโดนแล้ว เป็นยางปี 16 1 คู่นะครับ 16 1 คู่และปี 19 1 คู่นะครับ ดอกยางเท่ากันทั้ง 4 เส้นเลยนะฮะ ดอกยางเท่ากันทั้ง 4 เส้นเลยนะฮะ จับภาพรวมเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ชุดนี้อยู่ประมาณ 90%เลยนะฮะ ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะครับ แม็กไม่มีตำหนินะฮะ อยู่ประมาณ 90%เลย ชุดนี้เอาไป 13,900 บาทนะครับ พร้อมใส่ถ่วงมาได้เลยครับ ที่หน้าร้าน Armlenlor อุตรดิตถ์ครับ ขอบคุณครับ